โอ้คุณเลยครับคำคุณที่ยากลำบากสำหรับทีมเนี่ยคืนนี้แฮปมุมมองของคุณเกี่ยวกับเกมนี้เป็นยังไงครับผม
เออผมคิดว่าในครึ่งแรกเราเล่นกันตั้งรับมากเกินไปนะครับ แนวรับเราถอยลึกเกินไป กองกลางก็อยู่แค่กอง เอ่ออยู่แค่หน้ากองหลังนะครับ กองหน้าก็ไม่มีตัวสนับสนุน ให้ให้พวกเราเนี่ยสามารถกดดันคู่แข่งและขึ้นไปเล่นเกมบุกได้เลย ในส่วนครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำได้นะครับ และมันพิสูจน์ได้เห็นว่านี่คือแนวทางที่เราต้องทำ เราต้องกดดันคู่แข่งให้ถูกจังหวะ และต้องให้กองกลางกับกองหลังเนี่ยตามขึ้นไปช่วยกันนะ เราต้องเป็นฝ่ายคุมเกม ซึ่งในครึ่งหลังเนี่ยเราทำได้ดีขึ้นนะ เราได้โอกาสลุ้นทำประตูมากขึ้น เพราะครึ่งแรกเนี่ยเราแค่ถอยไปตั้งรับ แล้วก็หวังว่าอีกฝ่ายจะไม่ลงโทษเรา แต่สุดท้ายเราก็โดนลูกเตะมุม และลูกตั้งเตะ จังหวะแฉลบเนี่ยก็เราก็เสียประตูง่ายๆอีกเช่นเดิมนะครับ
โอ้ทำไมครึ่งแรกคือไม่สามารถเล่นแบบครึ่งหลังได้ครับคุณโลด
เออผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์ที่เราอยู่และฟอร์มช่วงหลังเนี่ยมันมีผลต่อความมั่นใจนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างต่ำ เพราะแบบนั้นเนี่ยเราถึงถอยลึกและไม่กล้าเล่นนะครับ แต่เมื่อคุณไม่มีความกล้าและไม่ได้เป็นฝ่ายคุมเกมเนี่ย คุณก็เปิดโอกาสให้คู่แข่งเล่นงานคุณนะ ครึ่งหลังเนี่ยเราแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างครับ และมันก็คือแนวทางที่เราต้องทำต่อไปนะครับ
โอ้การเปลี่ยนฮาโลวีนแล้วก็มาวิดีดีลงมาเนี่ยดูเหมือนจะช่วยให้ทีมมีพลังมากขึ้นในช่วงท้ายเกมหรือเปล่าครับ
เออผมว่าไม่ใช่ช่วงท้ายเกมนะครับ ก่อนหน้านั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในครึ่งแรกเนี่ย เราก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางและเล่นด้วยความกล้ามากขึ้นนะครับ ผมหมายถึงว่ามันมันเป็นทีมเดิมแต่เรามีแนวทางที่แตกต่างนะครับ ใช่ครับ การเปลี่ยนตัวก็ช่วยให้เกมมันไหลลื่นขึ้นด้วยนะครับ ถูกต้องครับ
สองประตูที่เสียไปในครึ่งแรกถือว่าน่าผิดหวังหรือไม่ครับโดยเฉพาะลูกที่สองที่มันฉลับเอสตกาดยานิดเข้าไปนะครับคุณช่วยไหมครับ
แน่นอนมันเป็นจังหวะโชคร้ายนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณถอยไปตั้งรับมากเกินไป และไม่พยายามดันขึ้นไปเนี่ย เพื่อเล่นเกมบุกนะครับ คุณก็เปิดโอกาสให้คู่แข่งเนี่ยสร้างโอกาสแล้วมันก็ลงโทษคุณได้นะครับ
เออคุณรอฟ้าครับคืนนี้มันหนักจริงๆนะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ครับผม
เออใช่ครับ อย่างที่คุณบอกเนี่ยคืนนี้มันหนักมากนะครับ ผมคิดว่าเราผิดหวังจริงๆ เพราะเราเนี่ยเริ่มเกมได้ดีพอควร คล้ายๆกับเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ แต่แล้วก็มีสองประตูที่ง่ายเกินไปที่เราเสียไปนะครับ และเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถทำประตูได้ถึงแม้ในครึ่งหลังเนี่ยเราจะออกมาด้วยความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับ และกดดันไปข้างหน้า แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะยิงได้ ดังนั้นมันก็พวกเราทำไม่พอนะครับสำหรับเกมนี้
นอกจากประตูแล้วเนี่ยเวสต์แฮมก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณมากนักนั่นมันช่วยเพิ่มความหงุดหงิดไหมครับตรงนี้
ใช่ครับแน่นอนแต่ก็อย่างนั้นแหละในลีกที่เราเล่นเนี่ยทุกความผิดพลาดเล็กๆเนี่ยก็ถูกลงโทษทันทีนะครับผมคิดว่าเราต้องพยายามแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเกมที่เหลือเนี่ยก็มีจำกัดและเราต้องเริ่มชนะให้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เออประตูที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนฮาล์ฟไทม์นะครับเออมันทำให้สถานการณ์ในครึ่งหลังเนี่ยดูแย่ลงนะครับใช่ไหมครับ
เอออาจจะเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นจังหวะที่ต้องเผชิญแต่เหมือนที่ผมว่าไว้นะครับคุณต้องสามารถฟื้นตัวได้ บางครั้งสิ่งเล็กๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงที่ดีหรือการกระทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่คุณต้องทำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผลเราต้องอยู่ด้วยกันและทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วหวังว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ดีๆนะครับ
เออแล้วข้อความเจ็บรุดนี่หลังจากที่คุณพูดถึงช่วงที่เราไม่ได้ชนะต่อเนื่องกันมาเนี่ยแต่ว่าเราต้องรักษาความเป็นทีมเอาไว้เนี่ยมันเป็นยังไงครับบอกผมหน่อยครับ
เออใช่ครับเราต้องเชื่อว่าเรามีความสามารถและต้องเชื่อในตัวเองนะครับ อยู่ด้วยกันและสู้ร่วมกันนะครับเพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เราจะเก็บคะแนนได้นะครับคุณจะรู้สึกว่ายังมีอะไรที่ขาดอยู่ใช่ไหมครับถ้าคุณได้กลับมาหนึ่งประตูเนี่ย เออในครึ่งหลังเนี่ยผมเห็นว่ามีการส่งบอลนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะสร้างปัญหาให้ทางนู้นได้นะครับ เออผมคิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องจิตใจนะครับที่ตอนนี้ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ แต่อย่างที่บอกไว้เราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
ตอนนี้ผมเห็นเราเนี่ยมีคะแนนห่างกันห้าคะแนนเท่านั้นนะครับ และก็แน่นอนนะครับในสุดสัปดาห์นี้พวกคุณจะไม่มีแมตช์หรือเกมนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้คุณมีเวลาในการฝึกซ้อมหรือทบทวนและเตรียมตัวสำหรับขั้นสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่คือก้าวสุดท้ายจริงๆนะครับอย่างที่คุณเรียกแบบนั้นแต่ก็อย่างว่าครับเกมที่เหลือเนี่ยมันน้อยลงแล้วนะครับผมคิดว่าเราไม่ต้องมองไกลมากนะครับแค่ทีละสัปดาห์ทีละเกมเพื่อดูว่าเราจะเก็บคะแนนได้หรือไม่นะครับแล้วค่อยปรับอันดับในตารางดีกว่าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ <laughs> ยังอยากจะร้องไห้ โอ้ยตายละพี่รุดเอ้ยนะครับ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าพี่แม่งหนักกว่าคูเปอร์อีกครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดไม่ออกเลยนะครับไม่ว่าจะเกมเหย้าเกมเยือนผ่านมาแล้วให้โอกาสแล้วไล่ ผู้ช่วยออกแล้วโค้ชแล้ว คือแท็กติกพี่ไม่เปลี่ยนน่ะปัญหาอย่างเดียวเลยคือแท็กติกพี่ไม่มีแท็กติกหอยอะไรเลยไอ้หอย ขอบคุณงามๆเลยนะครับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับกิสโมนะครับเขามีกว่าสิบสามสาขาใน พรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์ม ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็ สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆ สำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ จะบอกว่าเปลี่ยนเอาโบนานาเต้มาเล่นปีกขวา เข้าใจว่าเล่นปีกขวาแต่แท็กติกอะแท็กติกที่จะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีดิ เช่นจะ press หรือจะอะไร แล้วสุดท้ายก็มาให้สัมภาษณ์แบบเดิมๆ คือแบบโอ้โห นะครับ ก็ไม่อยากจะ ไม่รู้จะเริ่มเอายังไงก่อนเลยนะครับ เอาเป็นว่าเนี่ยโดนไปสองดอกนะครับ ไปเล่นบ้านเขา ลูกแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จากโทมัส ชูเช็คเนาะ ก็เห็นกันอยู่นะครับ เวสกาดไม่จริงๆจะ คือมัน มันจะเช็คล้ำหน้าลูกนี้ก่อนจะเช็คมันต้องเตะทิ้งไปก่อน อันนี้แม่งยืนดูให้บอลผ่านไปนะครับ ก็เนี่ย มันคือ ผมคือคือเล่นลูกสูงผมว่าเขาเล่นดี แต่พอเล่นลูกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาไม่ไหวแล้ว นะครับ กองหลังเนี่ย อันนี้ก็คือผมว่า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะครับ อืม คือเขาตั้งใจเล่นนะ ผมเข้าใจ แต่ว่าด้วย หลายๆอย่าง ผมคิดว่ามันอ่ะ มันอาจจะไม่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 เหมาะกับพรีเมียร์นะ ผมผมคิดว่างั้นนะครับ ก็ นะครับ ชูเช็คก็เข้ามาซ้ำยิงเข้าไปก็ฉลองวันเกิดครบ สามสิบ ปีของเขานะครับ ก็เนาะ เออประตูที่สองนะครับ ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ นึกว่าเออครึ่งหลังเนี่ย มันยังพอกลับมาได้นะ ถ้าครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลูกนี้ก็ พี่จ่าโบเว่นนะครับ ยิงเข้าไปยิงก็มันก็ดวงด้วย แม่งหลอดขายานิกโดนดาร์กนิดๆ แล้วประโดนมือประตูเข้านะครับ ก็คือแม่งซวยนะครับ ก็ อืม สองศูนย์นะครับ อันดับที่สิบเก้า พอยต์คือมันก็ยังโชคดีนะที่ วูฟแม่งแพ้ อิฟวิดแม่งแพ้แมนยูนะครับ แต่จริงๆ แต่ ไปดูอีกสี่เกมที่เราจะเจอดิ โอ้โห แม่งหนักทั้งนั้นน่ะ นะครับ มันเลิกคิดที่จะมีแต้มมันเป็นไปไม่ได้นะ ก็คือทำใจอะเลาะเบิร์น อย่างที่บอกก็ผมว่าทำใจตั้งแต่นัดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ มาเชียร์เชียร์ให้แบบเออ ให้มันมีแต้มให้แบบมีโมเมนต์ที่ดีนะครับ แต่แม่งไม่มี โอ้ย นะครับ แม่งไปไม่ถูกเลย นะครับ อ่ะคุณผมคุณคงฟังที่ผมทำแปลสัมภาษณ์แล้วนะ ว่า พี่รุจเขาพูดอะไรบ้างนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย นะครับ ที่เขาบอกว่า เราเนี่ยตั้งรับมากเกินไป แนวรับเราถอยลึกเกินไป กลางอยู่แค่หน้ากองหลัง ก็ ก็รู้อยู่แล้วแม่งเป็นอย่างนี้ทุกเกม แล้วมึงก็โดนยิง มึงก็ไม่ดันตั้งแต่แรกอะเพสตั้งแต่แรกใช่ไหม เพสตั้งแต่แรก เออ มึงก็อย่ารับลึกไง มึงก็ดันขึ้นไปตั้งแต่แรก มึงก็รู้อยู่ พอมึง มึงจะไปโทษคน นัก นักเตะเหรอ มันอยู่ที่แท็กติกโค้ช เออ มึงไม่มีแท็กติกหอยอะไรเลยพี่รุธ อันนี้ต้องขอด่าเลยนะครับ เพราะว่าให้โอกาสมาจนจะท้ายฤดูกาลแล้วไม่ ไม่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยถูก แต่แท็กติกไง แท็กติก เช่นเปลี่ยน formation นะ เข้าใจไหม เปลี่ยน formation หรือเปลี่ยนอะไรที่แบบที่มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างจับได้อะ มันไม่มีเลย นะครับ ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน อืม มันบอกว่าเนี่ยพวกเราสามารถทำดีนะ ครึ่งหลังทำไม่ดี ก็เขายิง ยิงพี่มาแล้วสองลูก เขาก็ไปตั้งรับไง ถ้าเขาไม่ได้ยิงไม่รับเนี่ย มันก็ไม่เป็นแบบนี้ เอาจริงๆ มัน รู้กันได้อยู่แล้วอันเนี้ยพี่รุธ นะครับ คือ คือถ้าเขาไม่ยิงสองลูก เขาไม่ไปตั้งรับ มึงก็บุกเขาไม่ได้ นี่ขนาดเขารับนะ บุกเขามึงยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย ดูดิ ครึ่งแรกดู ครึ่งแรกคุณคิดว่าไปสะกิดเขาแบบ แบบไปเกาๆเขาแค่เนี้ย ครึ่ง ครึ่งหลังก็แบบ ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีแบบ สูตรเสิร์ชลูกอะไร คือมึง มึงมีเวลาซ้อม FA CUP ก็ตกรอบ เวลาซ้อมแม่งก็เยอะ ไม่รู้มึงเอาเวลาไปทำหอยอะไรกัน เออ นะครับ บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ฟอร์มช่วงหลังมีผลต่อความมั่นใจ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างต่ำ เนี่ยแบบ แบบนั้นเราถึงถอยลึก แล้วไม่กล้าเล่น กล้าเล่นไม่กล้าเล่นมันต้องมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว คือคุณต้องคุยกับลูกทีมแล้ว เฮ้ยวันนี้เราจะแบ่งบุกเต็มที่วิ่งเต็มที่ต้องเอาสามแต้ม มึงมาพูดตอนหลังว่าเฮ้ยไม่กล้าเล่นรับลึก คือ มันแก้ตัวที่แบบไม่ ไม่มีเหตุผลไง นะฮะ คำ คืออันนี้มันควรจะแบบเฮ้ยพวกเราแม่งวิ่งกันเต็มที่แล้ว แต่แม่งทำไม่ได้ เอออย่างเงี้ยมันฟังขึ้นไง เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราทำเต็มที่วิ่งเต็มที่เพจแล้วเข้าไปยิงแล้วแม่งมันยิงไม่เข้าอะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ยมึงมาแก้ตัวแม่งรับได้ แต่เนี้ยคือมึงไม่ได้ทำหาอะไรเลย ผม ผมคิดว่า <laughs> ไม่ได้ใส่อารมณ์เกินไปนะ เข้าใจใช่ไหม คือถ้าแบบว่าเฮ้ยมึง มึง มันแสดงให้เห็นได้ แต่เนี่ยคือมันมาแก้ตัวโดยที่มึงไม่ได้แสดงอะไรให้มาเห็นออกมาเลย เป็นรูปเป็นร่างเลย แล้วก็มาพูดตอนหลังเนี้ย คือพูดแล้วให้มันฟังดูดี แต่ว่ามันไม่มีผลงานอะไรเลยเนี่ย เราเริ่มเปลี่ยนแนวทางกล้าเล่นมากขึ้นครึ่งหลัง มันไม่ได้เปลี่ยนเลยคือเขาตั้งรับมึงไม่ได้กล้าเล่นมากขึ้นเลยเขาตั้งรับมึงก็แค่บุกเขา และบุกเขาเนี่ยมีลูกอะไรที่มันจะแบบเป็นชิ้นเป็นอันไหมแม่งไม่มีเลยจะโดนเขาสอยกลับอีก อีก <laughs> หลายลูกนะ นะครับเออตอนนี้ก็จะไปโทษจังหวะโชคชะตาราศีหอยอะไรไล่หอย นะครับคือ ผมว่าคุณไม่ไหวหรอกพี่รุธเอาจริงๆนะ ถ้าไหวเนี่ยมันต้องมาสักสามสี่เกมที่แล้วแล้วมันต้องเปลี่ยนอะไรต้องลุกขึ้นมาอะไรแล้ว นะครับบอกได้คำเดียวลงกลับไปเนี่ย ถ้าถ้าพี่รุธยังอยู่นะขึ้นมาไม่ได้ผมรับประกันเลย นะครับ แม่ง ไม่ไม่มี พลังอะไรเลยคุณคุณเป็นโค้ชคุณไปดูอโมริมหรือใครที่เขาเออแพ้แพ้นะแต่แม่งมันมีเห็นพลังเห็นแบบความดุดันเห็นอะไรความกระตุ้นไง อันนี้แบบว่า คือ เทพบุตรอะผมเข้าใจคือเขาเป็นคนดีนะผมก็ด่าเขาเยอะไป <laughs> แต่อันนี้มันด้วยด้วยแบบสิ่งที่คุณเห็นในผลงานเข้าใจไหมผม คือ เออวันนี้เราพูดถึงบอลนะแต่ผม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 เคารพเขาเป็นคนดีคนน่ารักไนท์แต่ผลงานเนี่ยที่เรากำลังเผชิญอยู่มึงมึง มึงเป็นแบบนั้นไม่ได้ไงมึงต้องแสดงความออกมา <laughs> มึงต้องแสดงความดุดันออกมานะเวลานี้เว้ยเฮ้ยไม่ใช่มึงแบบโอ้แบบเนี้ยแล้วก็มาพูดตอนหลัง คือแบบ เอาเป็นว่า กลับลงไปแล้วกลับขึ้นมาแม่งเหนื่อยแล้วผมถ้าถ้าทรงเดิมนะชุดเดิมนะผมว่าแม่งต้องทำอะไรแล้วนะครับไม่ไม่อยากนั่นนะแต่ บอกได้คำเดียวว่า <laughs> กลับขึ้นมายากแล้วแต่ แต่ยังไม่เปลี่ยนโค้ชนะเอออ่ะ นะครับก็ ไปพูดเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าทำใจไปเชียร์สนุกสนุกนะอย่าไปซีเรียสนะครับตอนนี้ก็คือเชียร์ให้แบบว่าเฮ้ย ให้เขาพยายามกลับมาเล่นให้ดูดีขึ้นมีทรงขึ้นนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นคือเปลี่ยนแผนตอนนี้มึงทดลองแผนเลยก่อนที่มันจะกลับลงไป แชมเปี้ยนชิพเนี่ยอยากจะลองอะไรรีบลอง <laughs> นะครับ นักเตะให้เด็กมาเล่นให้มีประสบการณ์ตอนนี้มาเลยเพราะกลับไปเนี่ย เป็นทรงนี้ผู้เล่นด้วยนักเตะด้วยไม่รอดนะครับ <sighs> เออ ก่อนปิด ฝาก <laughs> ผมย้าย ตอนนี้ผมทำช่อง Football Together นะครับอะไรที่แบบเกี่ยวไม่ได้ไม่ได้แบบ โดยตรงกับเลสเตอร์ผมก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับเช่น เอ่อสัมภาษณ์โค้ชหรือว่า โค้ชลิเวอร์พูลนิวคาสเซิล Arsenal อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไฮไลท์เกมที่ที่ทำนอกเหนือจากเลสเตอร์นะครับก็ฝากไปติดตามนะครับ ก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะถ้ามันมีอะไรผิดพลาดช่วงนี้ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้พอดีเบลอร์นอนดึกแล้วก็นอนน้อยนิดนึงนะครับแต่ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่น้องเลสเตอร์นะครับตอนนี้ ทำใจ นะครับแล้วก็ทำใจให้ดีขึ้นแล้วเราก็กลับมา สู่โหมดปกติเชียร์บอลอย่างมีความ <laughs> สนุกเพราะตอนนี้หมดลุ้นแล้ว โอเคครับสวัสดีครับเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้นิดนึงนะครับเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ บ๊ายบาย
Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight.